สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันนี้นะคะ ก็วันนี้นะคะ หนาวมากเลยนะคะ ที่เชียงตุงนะคะ นี่ดูเลยน้องหนุ่มพูดยังออกคันเลยนะคะ เนาะ
อืม
<laughs> ผ่านนะ
อืม
ค่ะ ก็วันนี้เป็นวันที่หนาวเนาะ แล้วก็น้องหนุ่มกับน้องคำสอนนะคะ ก็จะมาจี่ข้าวปุ๊ก แล้วก็ อ่าเผาข้าวหลามนะคะ ที่เราข้าวหลามเราแถวไว้วันก่อนเนาะ แล้วก็ข้าวปุ๊กเราตำไว้วันก่อนนะคะ ค่ะ ก็นี่นะคะ ดูบรรยากาศที่เชียงตุงนะคะ คือหนาวมากดูสิ ตอนนี้อ่า แปดโมงจะได้เก้าโมงแล้วนะคะ ก็ยังแบบว่าหนาวๆอยู่นะคะดูสิแบบว่าเหมยไม่ตกมากนะ แต่ว่าจะมีลมอยู่อย่างนี้หนาวนะคะ วันน้องเชียงตุงนั้นหนาวแล้ว <laughs> วันพี่นั้นหนาวยัง ตอนนี้เราจะมาเผาข้าวหลามติ้ว วันน้องเชียงตุงหนาวแล้วเนอะ นี่ จีข้าวปุกเราไม่เผาข้าวหลามมันต่างเนาะ ว้าวยังไม่มีไฟ <laughs> โอเค
ค่ะวันนี้ก็เพิ่มน้ำคำสั่งอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาทำข้าวหลาม เผาข้าวหลามนะคะ
แล้วก็จี
ข้าวปุ๊ก
ค่ะ นี่นะคะ เอา สุมไพ่กับมีอีเม่เป็นคนมือเอาใครมา เออก็ซ้อมเอามา <laughs> อืออือ เรามาหิวๆเลยเนาะ
โอ้ยตัวนี้ตัน
เอาใส่ เปล่า
ใส่น้ำในกับอะไรอะ
อืมนั่นแหละ
ก็ตีปังปัง ก็ใส่ ตั้งก่อนตึงตักนี่นะ
จริงนะ นี่น้องเขาอ๋อน้องเขาไม่ใช่น้องข้าวหลามน้องน้องคำสาวจะเป็นคนเผา
ตำไก่ ให้อีกอะไร
เออ จับขึ้นจำนะ
เออ
ใส่ทางไหน
ใส่แค่นั้น นี่
ไหน
ตัวเอาอีกสามตัวตัวอันกันค่ะ
สองอ๋อเอาตัวเลยวะอ๋อ
เอาแท่ง
อีกแทง ว้าวโอ้กิ้ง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  เฮ้ยเก่งเก่งโอ้ย มันควานมากเลย เขาชอบไปพื้นจบนะ
ก็ อืมแคมไปเลย
เอาคือแคมๆกันนะ อ๋อให้มันแคมๆก่อนนะคะค่อยแบบว่า พลิกไปพลิกมานะคะ นะคะคุณดูแลข้าวหลามเนี่ย เก่งจริงๆ <laughs> ก็ซะว่าอยู่ตั้งปลายนั่นทดปังทดปังเนอะ
<laughs> วันนั้นเนี่ย
นี่นะคะถ้าเผาข้าวหลามเนี่ยเขาไม่ให้อยู่ตั้งทางปากนี่นะคะไม่งั้นเนี่ยมันจะแบบดันดันโทษดันโทษเลย
ไป รอก่อน
ร้อนไหม
ตอน
ร้อน <laughs> อ่ะสองบอกกันนมเพื่อนนะ
อืม
อุ้ยน้องเขาสาวเก่งมากเลยนะคะดูสิ โอ้ย ถึงกลางนี้ในเต๋อ
เอ๊ะ
ในเต๋อ
จะขึ้นจะ
อ๋อ
ขึ้นไรอยู่
ข้าวหลามแล้วก็สุกแล้วนะคะ นี่เราก็กำลังจะปอกเปลือกข้าวหลาม
โอ้โห
ปอกข้าวลึกนะเหรอ นี่นะคะ
เอ้ยอะไร
ถ้าปอกเปลือกแล้วก็ต้องทุบนะคะให้มันแบบ
อะไรอะไร
เหนียวๆนะคะไม่ให้มันติดใยด้วยนะคะ นี่นะคะให้น้องคำสาวแกะดูนะคะว่าข้างในจะเป็นยังไง <laughs> คำแรก
อืม
ว้าว
ไม่ใช่หรอ
ว้าวนี่เป็นหน้าตา
กลางก็ยาวแล้ว
เกมสุดๆล่ะ <laughs> รู้หน้าคนเกเดี๋ยวตรวจจะหลันเลย
เจียนมือ
แต่นั่งยังหรอ ปวดเอา
สุกแล้วสุกหมดแล้ว
โอ้
เออได้
ปุด ปุดโอ้ตั้งในเป็นตั้งแต่เป็นคนนี้สมมติ
บอกข้างมองบอก
กินตลอด
ปูตั้งแต่
โอ้ตั้งแต่ข้างล่างนะคะโอ้ตั้งข้างล่างถั่วลิสงหมดเลย
เพิ่งดีใส่ตัวนี้อะไร เอาแล้วหนูมาตักทานทันมานี้ก็ได้เนี่ย
สูงมือกำเหรอ
แล้วก็เอาท่อนล่างเลย
จริงตัว
คือที่เชียงตุงเราอ่ะจะเปิดเรียนแล้วใช่ไหม เปิดวันไหน เปิดวันไหน
บ่เออ
ของครูวะ
บ่ว่า
เปิดเมื่อวานนะคะแต่ว่าพรุ่งนี้เขาก็จะเปิดจะไปวันไหน
บ่
ไปเรียนวันไหน
บ่พุก
ไปเมื่อพุก <laughs> แล้วเขาจะไปเรียนเมื่อพุกนะคะ นี่ข้าวหลามของเรา
ถามเหมือนตัว
อืม อืมอ่ะ ปั้นเนาะ พอไหม ตอนนี้เรากินข้าวหลามเสร็จแล้วก็จะมาหางข้าวปุกอีกนะคะวันนี้เราจะกินสองอย่างนะคะ โอ้ยโอ้ย ร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆ
ห้องเหรอฮะ ตั้งก่อน
หาหาหาก็หา
มาเอาข้าวปุกมาหางก่อน
นี่นะคะข้าวปุกที่เราตำวันก่อนนะคะเราก็จะมาหาข้าวปุกเลย
ข้าง
เฮ้ยข้าวนุกข้าวหนุกงาเนาะที่ไทยเนาะที่ประเทศไทยพูดเนาะถ้าที่เชียงตุงเขาเรียกว่าข้าวปุกนะคะ หางเยอะๆเลย นี่นะคะ ยำปองนะ รอข้าวปุก <coughs> รอข้าวปุกนะคะ แบบว่าถ้าหนาวๆเนี่ยเราก็ทำแบบนี้ไปแล้วก็หิงไฟแบบนี้ไปนะคะคือแบบ ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะคะแต่ว่ามันจะควันมากเลย มา อ๋อเอาอันใหม่มาละอันนี้ อันนี้อะไรเนาะ ฮะ เนี่ย ตัวไม่แต่ ว้าว โอ้ย มัน กินกันเลย ร้อน สวัสดีครับกระบาน สวัสดีครับกระบาน อืมอร่อย อร่อยนะคะ เพราะว่า งานเราหอม ไก่อยู่กับจ้าก่อน คืองานก็หอมมากเลยเนาะ แล้วก็มันมากเลยนะคะ เฮ้ย เฮ้ยอันนี้ปังปัง เฮ้ย วันน้องตอนนี้กินข้าวปุ๊กแล้ว <laughs> วันที่ยังกินยัง
กินแล้ว
<laughs> อืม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  เออเดี๋ยวเดี๋ยว ผัดไฟหวานอ่ะ ข้าวปุ๊กหรือว่าข้าวหนุกงานเนี่ยนะคะ ถ้าเป็นตอนเอ่อฤดูหนาวเออฤดูหนาว <laughs> ฤฤดูหนาวแบบนี้นะคะ คนเชียงตุงก็จะชอบกินมากเลยนะคะ แต่ว่ามันจะกรอบๆแล้วก็หวานๆเนาะแล้วก็ร้อนแบบนี้ด้วยนะคะ ถ้า พี เอฟ ซี ท่านไหนนะคะ อยากกินข้าวหนุกงาแบบนี้นะคะข้าวปุ๊กเนาะก็สามารถสั่งซื้อที่พี่ใหม่ได้นะคะ อร่อยนะคะ อร่อยสุดยอดเลย ลองชิมของเชียงตุงดูนะคะ <laughs> จ๊ะเอ๋ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้น้องน้องหอมหนุ่มก็จะลาไปแล้วนะคะ คือเป็นเช้าที่หนาวที่สุดนะคะ หนาวที่สุดก็ไม่ใช่หนาวมากนะคะ ก็ยังไม่ถึงอ่าฤดูหนาวเต็มทีเนาะแต่ก็ยังหนาวขนาดนี้นะคะ ถ้าถึงแบบว่าฤดูหนาวเนี่ยจะหนาวขนาดไหนเนาะ ก็วันนี้ก็เรามาหางข้าวปุกจีข้าวปุกเนาะแล้วก็เอ่อเผาข้าวหลามนะคะ กับน้องคำสอนนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะลาไปแล้วนะคะ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งสั่นให้น้องหอมหนุ่มเชียงตุงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย